สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ของดีอีสานบาย Kruchok ครับวันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ย้อนฟังหมอปลายทำนายสิบครั้ง ถึงนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบท่านผู้ฟังครับ สถานการณ์การเมืองกำลังเดือด ต้องลุ้นตลอดว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี คนที่สามสิบของเมืองไทย เพราะถึงแม้พิธาลิ้มเจริญรัตน์และก็พรรคก้าวไกล จะคว้าชัยชนะจากการเลือกตั้ง ได้คะแนนอันดับหนึ่ง แต่ไม่สามารถขอเสียงโหวตจากสวให้ไปต่อได้ อีกทั้งพิธายังโดนสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่สส จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ปมถือหุ้นสื่อไอทีวี งานนี้บุคคลที่ถูกถามไถ่ไม่หยุดถึงนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ของเมืองไทยก็คือหมอปลายพรายกระซิบ ซึ่งเจ้าตัวเคยทำนายเอาไว้ถึงสิบครั้ง สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายกรัฐมนตรีคนต่อไป ไม่เอี่ยมสดสดสิงสิงน่ากิน จะมาจากประชาชนเลือก ถูกใจทุกคน หมอปลายได้ไปออกรายการแฉเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีการทำนายเมืองเผยถึงลุงที่รัก จะอยู่ไม่ถึงห้าปี น่าจะอีก สองถึงสาม ปี ดวงอ่อนถึงกุมภามีนาคมเร็วๆนี้ ยังไม่มีการเลือกตั้งใหม่ ยังไม่เห็น ถ้าเห็นคือเรื่องของการจัดวางมากกว่า ไม่เห็นหีบ ไม่เห็นกล่องอะไรเลย จากที่ท่านยมบอก มันไม่เห็นการจับกระดาษ เห็นการจับอย่างอื่น จับมือกันแล้วก็วาง นายกรัฐมนตรีคนต่อไป เห็นว่ากว่าจะมาได้ เป็นคนใหม่ คนนั้นที่จะได้จริงๆ จากที่พวกเราเลือกกัน และจะถูกใจทุกคนมาก เป็นคนใหม่เอี่ยมเลย สดสดสิงสิงน่ากินมาก งานนี้โซเชียลมีการขุดคำสัมภาษณ์ดังกล่าวของหมอปลาย ออกมาเผยแพร่อีกครั้ง พิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งถล่มทลาย โดยมีการยกนิ้วให้ว่าแม่นมาก สิบหก มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ลักษณะนายกรัฐมนตรีคุณน้าหน้าขาวแต่มีคนดึงหน้าเปลี่ยน ให้สัมภาษณ์ข่าวช่องแปดลักษณะนายกรัฐมนตรี อักษรย่อไม่กล้าพูดแต่ณตอนนี้ที่เห็น ไม่รู้เปลี่ยนแปลงหรือเปล่า แต่พูดว่าน่าจะเป็นคุณน้าหน้าขาว แต่มีท่านหนึ่งหน้าเปลี่ยนไป แต่ไม่สามารถระบุว่าเป็นคนไหนส่วนตัวเชื่อว่านอกจากคุณน้าหน้าขาว มีคุณลุงคนหนึ่งกลับได้มารับความนิยม ทั้งสองคนจะตกลงกันได้ว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรี ในช่วงเดือนพฤษภาคม สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกคนต่อไปหน้าขาวหน้าตึง ยกมือสองข้างแล้วเฮมีความสุข หมอปลายได้ให้สัมภาษณ์ในรายการคนดังนั่งเคลียร์ เปิดเผยนายกรัฐมนตรีคนต่อไปหน้าขาวหน้าตึง ชอบยกมือสองข้างแล้วเฮมีความสุขดีใจ ซึ่งงานนี้มีคนพุ่งเป้าไปที่เชษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยเพราะมีบุคลิกตรงกับสิ่งที่หมอปลายทำนาย สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณน้าหน้าขาวที่เคยวุ่นวายเรื่องโควิดมาก่อน ในรายการ อ้อแอแอเอง ของแอนภัทธิราฟูกิน หมอปลายได้เผยว่ามีการสู้รบกันแบบเหมือนสงครามลักษณะของผู้นำประเทศคนใหม่ณวันนี้ หลังจากที่ผ่านมามีการขยับ ตอนนี้เห็นความ รุนแรงคุณน้าหน้าขาวและเคยวุ่นวายเรื่องโควิดมาก่อน มีบทบาทเยอะแยะ เราจะได้ผู้นำที่รู้เรื่อง มีสติอยู่ ไม่ลืมของใคร ซึ่งในตอนนั้นชาวเน็ตต่างโยงว่าน่าจะหมายถึงนายอนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นประวัติศาสตร์ไทยมีนายกรัฐมนตรีสองคนในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายเผยกับไทยรัฐทอล์ก ระบุว่าคนเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด จะมีอิทธิพลต่อประเทศชาติมาก วันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็มีคุณอุ๋งอิง ลูกสาวคนโปรดของทักษิณชินวัตร และก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และหากเกิดขึ้น หากมีนายกรัฐมนตรีสองคน จะเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยในตอนนั้นไม่เห็นหีบเลือกตั้ง แต่เห็นการจับมือคุยกัน happy ending จะไม่ใช่สองคนนี้จะมีพี่ใหญ่ของคนเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้นายกรัฐมนตรีหน้าแปลกแต่อยู่ไม่นาน หลังจากศึกได้ไม่นานหมอปลายก็ออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ โดยรอบนี้เจ้าตัวเผยว่า พิธาอดเป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือลุงป้อมไม่ได้เป็นนายก แต่พรรคเพื่อไทยจะจับมือลุงป้อมแน่แกะไม่ออกและจะพาอดีตนายกรัฐมนตรี ทักษิณชินวัตรกลับบ้าน คุณน้าหน้าขาวไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี แต่มีอำนาจมากขึ้นรอบนี้จะมีนายกรัฐมนตรีหน้าแปลกแต่อยู่แป๊บ ก็โดนเปลี่ยน ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็ไม่ถาวรเป็นแค่ชั่วคราว สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนในเครื่องแบบอายุ หกสิบ ปีปลาย เจ็ดสิบ เป็นผู้ชายไม่ใช่สส ออกรายการไทยรัฐทอล์กเผยว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไป ตอบยากมาก เพราะยัง ดีดกันไม่จบ ท่านยมบอกแบบนั้น ที่เคยทายว่าคนเกิด ยี่สิบเอ็ด สองคนจับมือ จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนละครึ่งสมัย จำไม่ได้ทั้งหมด แต่ที่จำได้ก็คือคนเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด จะมีบทบาทสำคัญช่วงนั้น มีดวง ค่อนข้างแรงและก็แข็งมากๆ แต่พอกลับมาดูในช่วงนี้มันเปลี่ยนตั้งแต่ปลายพฤษภา มันเปลี่ยนกลับข้าง คนเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถอยแล้วปลอดภัย ค่อยๆถอย แต่คนในบ้านยังอยู่ดี มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ ทั้ง ยี่สิบเอ็ด หญิงและชาย ส่วนที่เคยบอกว่าถ้าไม่ใช่สองคนนี้ จะมีพี่ใหญ่ของคนเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด คนนั้นถอยแล้ว แต่ลุงป้อมยังอยู่ คุณน้าหน้าขาวถึงแม้จะอยาก ถึงแม้เวลาไม่ได้ คุณน้าหน้าขาวหัวเถิกๆ ไม่มีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีคนต่อไป คงไม่ใช่คนที่เราคิดกันไว้ทั้งหมด อายุหกสิบปลายเจ็ดสิบ เป็นผู้ชาย ไม่ใช่สส เป็นคนในเครื่องแบบอยู่นานพักหนึ่งหลายปี ถ้าตอนนี้จะอยู่ครบเทอมและจะมีคนออกมาเต็มถนน จึงเป็นจุดเปลี่ยนหลักที่จะเกิดความรุนแรงแต่อยากให้ทุกคนใจเย็นๆอยากให้ทุกคนเป็นไปตามกฎหมาย ให้ใช้สติปัญญาในการต่อสู้ ดีกว่าใช้อาวุธ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หน้าใหม่สูงใหญ่ไม่เคยเห็นมาก่อน หมอปลายเดินสายให้สัมภาษณ์ต่อกับทางอมรินทร์ทีวีต่อรอบนี้บอกว่า นายกรัฐมนตรีเป็นคนหน้าใหม่ ไม่เคยเห็นมาก่อน ชายอายุห้าสิบปีหรือหกสิบปี ไม่เกินหกสิบเจ็ดไปต่างประเทศบ่อยตัวสูงใหญ่หน้ากลมผิวเข้ม เป็นคนหน้าใหม่ ที่เราไม่ได้เคยเห็นมาก่อน พิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีถ้าได้เป็นนายกรัฐมนตรี จะเหมือนแพที่มีคลื่นซัดตลอด เป็นนายกรัฐมนตรีที่เหนื่อยและก็ทรมาน ยังเห็นว่าเชษฐาทวีสิน มีโอกาสมากกว่าพิธาแต่อาจไม่ได้รับโอกาสนั้น เพราะมีความเป็นประชาธิปไตยสูง มีความเกรงใจเสียงของประชาชน ถ้าได้ขึ้นมามันคือความไม่ชอบธรรม ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พอหรือพีกับอีกหนึ่งคนที่เชียร์เพราะรักประชาธิปไตย ออกไลฟ์รายการวูดดี้ของวูดดี้วุฒิธร มิดินทจินดา บอกคุณน้าหน้าขาวยังไงก็ต้องมา แต่คนอื่นมีปัญหาอยู่เยอะแยะแต่คุณน้าลอยลำแล้ว ลุงที่เกษียณน่าจะพักถ้าไม่พักงานใหญ่ ส่วนลุงป้อมคือคนที่น่าจับตามองมากๆแม้นอาจไม่ได้เปิดตัวชัดเจน แต่ทุกอย่างท่านก็ต้องอนุมัติ เห็นภาพนายกรัฐมนตรีคนต่อไป คนที่สามสิบเลขสามเข้าสู่ช่วงอำนาจทหารมากกว่าอำนาจของประชาชน และจะมีช่วงที่แค่มีเพื่อเปลี่ยนถ่าย ไม่ได้มีเพื่อถาวร นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบที่เราลุ้นอยู่ อาจจะมาช่วงเปลี่ยนถ่าย ไม่ได้มาบริหารประเทศแบบครบเทอม เป็นผู้ชายตอนนี้ขึ้นอยู่สองคนพอหรือพี อีกคน ก็คือที่เห็นก่อนท่านประกาศตัวว่าจะเข้ามาเล่นการเมือง คนหลังเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าเขาได้บริหาร เขาจะเป็นนักบริหารที่เก่งมากๆและจะช่วยเหลือดังสถานการณ์ แล้วก็ดึงสถานการณ์ได้เต็มที่ แต่ยังไงทั้งสองคนนี้ถ้าขึ้น ก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเกิดการชุมนุมได้ คนที่สอง ที่บอกว่าบริหารได้ดีมาก จากอยู่กับก้าวไกลไหมไม่รู้นะ เอาจากที่เห็นจากการถ่ายรูปเพราะไม่ได้เห็นกันส่วนตัว เอาตามที่ท่านยมบอก คนนี้รักประชาธิปไตยสู้คือสู้ถูกคือถูกผิดคือผิดคนนี้เชียร์มองเห็นอนาคตที่ดี ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกมีสีบ่าแข็งตัวย่อพอหรือพี ในสัมภาษณ์รายการทางช่องอมรินทร์ทีวีนายกคนที่สามสิบต้องรอลุ้นกลางเดือนสิงหา มีช่วงหนึ่งก่อนปลายปีบอกขึ้นมาก่อน ทำให้ประเทศชาติสงบ แต่คำนั้นทำให้มีความรุนแรงหนักกว่าเดิม มีคนอื่นก่อนที่จะเป็นคนจริง ลักษณะนายกคนที่สามสิบมีสีบ่าแข็ง ไม่ใช่คนที่เป็นนักธุรกิจจ๋าๆตัวย่อยังเป็นแนวพอหรือตัวพี ถ้าเป็นคนที่เห็นนะตอนนี้เขาเป็นคนที่อลุ่มอล่วย ทุกคนชูฮกเขาเพราะฉะนั้นนักการเมืองจะแฮปปี้ แต่ประชาชนจะก้ำกึ่งเพราะรวยกระจุกจนกระจาย กระทบเศรษฐกิจหนักไม่ใช่คนที่มาจากพรรคอันดับสอง เพราะไม่รู้จะเอาใครขึ้น แต่อีกคนหนึ่งพรรคอันดับสามหรือสี่ มีคนเขาคิดว่าเหมาะสม เขาก็ส่งขึ้นมาและคิดว่าทุกคนน่าจะเคารพได้ท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการย้อนฟัง หมอปลายทำนายสิบครั้งถึงนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ จะเป็นดังหมอปลายพูดหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ